สวัสดีค่ะวันนี้นะคะชมก็จะมาทำการปั้นดอกไม้ญี่ปุ่นดอกกุหลาบจากดินญี่ปุ่น ซึ่งเราสามารถทำเองได้ง่ายโดยเข้าห้องครัวไปหยิบแป้งมาผสมผสมผสมโดยที่เราไม่ต้องไปเสียเงินซื้อ เพราะว่าช่วงเทศกาลวาเลนไทน์เนี่ยดอกกุหลาบค่อนข้างแพงมาก แล้วชมจะบอกว่ามันอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะ เพราะว่าชมไม่ได้ใช้ที่ตัด กลีบดอกไม้หรือว่าใช้อุปกรณ์ใดๆเสริมเลย ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ ก็ทำไปนิดหน่อย ทีเดียว มา เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นแรกก็คือ นำแป้งที่เราได้มาเนี่ย ก้อนหนึ่ง แล้วก็มาดึงออกนิดนึงกลมๆนิดเดียว ชมจะทำเป็น2แบบนะคะ มันจะมีแบบว่าที่ข้างในตูมเห็นไหม กับที่มันไม่ตูม เนี่ยง่ายๆมาก อันนี้ถ้าที่แบบตูมแล้วแค่ปั้นให้มันเป็นวงรี ให้มันปลายแหลมๆ มันก็ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ เดี๋ยวชมจะทำแบบนี้แล้วกันนะ ที่การทำก็ง่ายๆ เอา มา1ก้อนกลมๆ แล้วก็ บี้ค่ะ บี้อย่างเดียวเลย เราจะไม่ใช้อุปกรณ์อะไรเลยบอกแล้วทำง่ายๆ อาจจะไม่ได้สวยอะไรมากมายนะ บี้ปุ๊บได้ยาวๆอย่างนี้แล้ว หน้าตาอย่างนี้ อ่ะฮะ เราก็ม้วนเลยค่ะ ม้วนเข้า ม้วนเข้ามา ชึบ นี่ได้แล้ว จะได้ตัวไหนของมันแล้ว ต่อไปนะคะ ตอนทำเนี่ยระวังแป้งมันจะแห้งนะ พยายามเก็บมันไว้ ชึบ ปั้นก้อนอันนี้ แล้วก็บี้ค่ะ บี้ ให้มันเป็นกลมๆธรรมดา ไม่ต้องเน้นสวยอะไรมากมาย ให้มันเป็นกลมๆ เห็นไหม แต่ว่าเราจะมาเน้นตรงปลายมันเนี่ย ให้ปลายมันอะ บางนิดนึง นะ นี่ค่ะ เราก็จะปิดไป รอบแรกเนี่ยเราก็ปิดธรรมดาไปก่อน ก็จะได้แบบนี้ เห็นไหม ต่อไป อันต่อไป
นี่น้องณดลครับแชมป์กีตาร์คลาสสิก
กลมๆเหมือนเดิม
ใช่ย่อยเลยนะเราเนี่ย
ก็บี้ให้เป็นแบน
พลังเสน่ห์วงแขนดูกระจ่างใสของอ้ำ Truel Plus Roll On
ให้มันกลมๆอะค่ะ ธรรมดา
อนุภาคเพชรบริสุทธิ์ได้เห็น
นี่
ต้องหลงใหม่
เน้นว่าให้ตรงกลีบดอกที่เราจะให้มันออกข้างนอกเนี่ย บางๆนิดหนึ่ง เพราะว่า เราไม่ได้มีเครื่องรีดเนาะ แล้วก็ติดไปตรงประมาณเศษ1/3ของกลีบดอกที่แล้วอะค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้ เราจะเห็นว่าไอ้เจ้าดอกพวกเนี้ยเห็นไหม มันจะมีความ พลิ้วของกลีบดอกมัน เราจะมาทำกัน เหมือนเดิมค่ะ กลมๆ บี้ให้เป็นแบน
เพื่อลมหายใจสดชื่นยาวนานยิ่งขึ้นคอลเกตน้ำยาบ้วนปากอันดับหนึ่งที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่
บี้ตรงปลายมันอะให้มันเป็นบางๆ แต่อย่าถึงกับขาดนะ
สดชื่นรสชาติชาจากธรรมชาติไม่มี
เห็นไหมได้ละ เราก็มาปิดเหมือนเดิมค่ะ
คอลเกต Plus Fresh Tea
จากเมื่อกี้เนี่ยที่เราห่อเข้าไปใช่ไหม เราก็เหลือเขาไว้ แล้วเราก็บีบค่ะ บีบขึ้น ชึกอย่างนี้ ขึ้น บีบขึ้น ชึกอย่างนี้ ไอ้ค่ะ เราเบามือนิดนึง อันนี้กลีบมันเล็กไง เห็นไหม เห็นปะมันจะบีบขึ้นมา เดี๋ยวเราดูอันต่อไป จะได้เข้าใจง่ายขึ้น เหมือนเดิมค่ะ
ช่วยกันเชียร์พวกหนูด้วยนะคะ
กลม บี้เหมือนเดิมค่ะ บางๆ ให้ปลายมันบาง
ฝากฟังอ้อยพูดก่อนนะ
ๆน้องๆที่ดูอยู่ใช้แป้งโดทำก็ได้นะ <laughs> แต่มันอาจจะบางๆ ไอ้มันจะอาจจะแบบไม่แข็งพอเราทำเสร็จ หัดไว้ก่อน
แม่
นี่ เดี๋ยว
ทำไมรีบกลับอ่ะ
เอาให้มันใบใหญ่กว่าเดิมนิดนึงนะคะ
อะไรอยู่ตรงนี้ล่ะคะทำไมไม่เข้าบ้าน
ชึบ
ว่าแต่แม่ทำไมรีบกลับไหนบอกอยู่เป็นเพื่อนนายสีตางไง
นี่ แล้วก็
เข้ากรุงเทพไปกับคุณเตแล้ว
กดให้มันปลายมันไว้นึง แล้วก็กด ชึบ
อัปลักษณ์
เห็นไหม
แล้วเขาจะพิสูจน์ทำไมให้วุ่นวายอ่ะแม่
กดปุ๊บ มันก็จะเป็นผิวๆ
ก็รู้อยู่แล้วว่ากระดูกเป็นของเกศลินอ่ะ ก็คงไม่ได้ตายธรรมดา โจรฆาตกรรมนะ
เมื่อกี้ชมก็ทำไว้2อัน เราก็จะ วนไปเรื่อยๆ
เลยไล่อย่างนี้ด้วยเนี่ยโอ้ย เฮ้ย แกรู้ได้ไงว่ากระดูกเกศลินอ่ะ อ๋อ ก็ อ๋อนึกออก ก็คุณตีทศบอกไง
เอาให้มันใบใหญ่ นิดนึงกลีบ
ไปสูดอากาศบริสุทธิ์อะ
ใหญ่กว่าตอนแรก
นี่ลมโกรกอากาศเย็นขนาดนี้นี่ยังไม่บริสุทธิ์อีกหรือไง จะมาก็ไม่บอก ขอโทษค่ะ
ไม่ต้องมาขอโทษเลย
ฉันยังไม่ได้พูดคำว่าขอโทษเลยสักคำแกนั่นแหละต้องขอโทษฉัน
ฉันไม่ได้พูดกับแก
งั้นแกก็พูดกับผีดิ
ลงไปเลย ทั้งหนึ่งคนกับอีกหนึ่งตัว
แกสิลงไป นี่ผี วิญญาณเนี่ยเขาเรียกเป็นตนนะคะไม่ใช่ตัว กรุณาให้เกียรติผู้ที่ไร้สังขารหน่อยนะคะ
นี่
ฉันจะขับเอง ขอกดไลค์เลยค่ะ
เห็นไหมถ้าเกิดเราไม่ดัดปลายเนี่ยมันก็จะเป็นทื่อๆธรรมดามันจะดูเฟกมาก แล้วก็อึ๊บ กดนิดนึงอึ๊บ เห็นไหมดูดีขึ้น มันอาจจะไม่ได้ดูสวยมากเหมือน professional นะเพราะว่า สารภาพว่าเพิ่งทำวันนี้วันแรก แล้วก็เอามาแชร์ๆกัน เดี๋ยวจะทำวิธีทำแป้ง อันนี้ให้ดูแต่ว่าขอเป็นพรุ่งนี้เพราะว่าตอนนี้ดึกแล้ว <laughs> อยู่ในห้องกำลังจะนอนดูชุดและดูหน้า <laughs> ผมเตรียมนอนมาก นี่ค่ะ แล้วก็ปั้นไป เหมือนเดิมชึบ ชึบ ชึบนี่ ก็ประมาณนี้อะค่ะถ้าเกิดใครอยากได้กลีบที่แบบว่า เยอะขึ้นก็ทำจำนวนใหญ่ขึ้นได้ ก็จะได้ประมาณนี้พอรอมันแห้งจะต่างแค่ข้างในนะข้างในถ้าเจ้าแบบเนี้ยก็แค่ปั้นเป็นลีลีวงลีลีแค่นั้นเอง เห็นไหมโอเคค่ะอันนี้ก็ยังไงก็ลองไปทำดูกันนะก็สวยดีชมว่ามันก็อันนี้ก็สีแดง ก็โอเคสวยดีก็ไปลองทำกันดูแล้วกันนะคะง่ายๆราคาไม่แพงแล้วก็ประหยัดด้วยค่ะไปแล้วไว้เจอกันบ๊ายบาย